ส่วนอีกหนึ่งข่าวเมื่อวานนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนได้ดูแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะคะแล้วก็แบ่งความเห็นกันออกเป็นสองฝั่งสองฝ่ายก็คือกรณีของคุณป้าเจ้าของบ้านรายหนึ่งถูกรถกระบะมาจอดขวางหน้าบ้านคุณป้าเขาโมโหเอาขวานไปทุบบริเวณรถจนเสียหาย
ค่ะ อืม
เจ้าของรถเนี่ยเขาบอกว่าเขาเข้าใจว่าเป็นบ้านร้างเขาก็เลยมาจอดไว้เพื่อลงไปซื้อของที่ตลาด
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอรถเกิดความเสียหายเจ้าของรถก็ไปแจ้งความเอาผิดกับคุณป้าเช้าวันนี้ทางคุณป้าเจ้าของบ้านเนี่ยตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะเขาบอกว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นพื้นที่ของหมู่บ้านเสรีวิลล่าศรีนครินทร์แล้วที่ดินตรงนี้แต่เดิมเนี่ยมันไม่ได้มีตลาดมาก่อนแต่อย่างใด
ค่ะ
เขาซื้อที่ของหมู่บ้านเพื่อปลูกบ้านเอาไว้เพื่ออยู่อาศัยแต่ต่อมามีการก่อสร้างตลาดรอบไปหมดด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าหลังบ้านเป็นที่จอดรถถัดไปไม่ไกลก็เป็นที่จอดรถอีก
อืม ใช่ คือลูกสาวของคุณป้าเองเนี่ยก็บอกอะนะคะ
ค่ะ
บอกว่าจริงๆแล้วการที่ครอบครัวเนี่ยมาเลือกพื้นที่ตรงนี้ เขาเห็นว่ามันเป็นพื้นที่ที่โล่ง
อืมค่ะ
โปร่งแล้วก็เงียบ ก็เลยเหมือนว่าเลือกตรงนี้แหละเพื่อที่จะสร้างบ้าน เราจะได้อยู่กันแบบสบาย
ค่ะ
สงบไม่ได้มีใครมารบกวนหรือว่าก่อกวนแต่ปรากฏว่าล่าสุดเองอย่างที่ทราบกัน
นะคะ ผู้อำนวยการเขตประเวศ
มีตลาดผุดขึ้นมาเต็มไปหมดล้อมรอบบ้านเต็มไปหมด
อืม
คุณป้าก็เลยบอกว่าเดือดร้อน
แล้วเขาบอกด้วยนะคะว่าทางกรุงเทพมหานครเนี่ยเคยมีการออกใบอนุญาตทับซ้อนในพื้นที่ที่อยู่อาศัยของประชาชนแล้วก็ไปออกใบอนุญาตก่อสร้างเพิ่มเติมตลาดให้อีกก็ทำให้ปัจจุบันเนี่ยมันมีตลาดรอบบ้านเต็มไปหมดเลยปล่อยให้มีการดัดแปลงทำเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยเจ้าของบ้านเขายืนยันนะคะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยซื้อมาถูกจัดสรรเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยแต่ไปไปมามาอยู่ไปอยู่มาต้องเผชิญหน้ากับตลาดเดือดร้อนมลพิษทั้งเรื่องควันเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นแล้วทั้งกลางวันกลางคืนด้วยยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยบางครั้งมีรถมาส่งของถอยท้ายรถเกือบจะชนประตูบ้านเกือบพังแล้วก็มีเหมือนกันนะคะแล้วก็เอาของส่งวางกันอยู่แบบนั้นเนี่ยเกะกะเต็มไปหมดที่ผ่านมาเคยมีการฟ้องร้องคดีแล้วสองคดีฟ้องร้องไปทางผู้ว่ากทมในขณะนั้นฟ้องร้องผู้อำนวยการเขตประเวศศาลมีคำสั่งคุ้มครองให้ผู้ว่าบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ให้เจ้าของบ้านแต่คุณป้าบอกว่าตอนนี้ไม่ได้รับการบรรเทาทุกข์แต่อย่างใดเลยแล้วก็เอาเอกสารหลักฐานต่างๆมาชี้แจงกับสื่อมวลชนด้วยเดี๋ยวฟังเสียงช่วงนี้ดูค่ะ
แจ้งไปแล้วเจ้าหน้าที่ก็ยังละเลย นะคะผู้อำนวยการเขตประเวศสำนักงานเขตประเวศกรุงเทพมหานครซึ่งเป็น บุคคลทั้งสี่ที่ฟ้องร้องกันอยู่ แล้วไม่เคยคำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนว่านี่คือพื้นที่เพื่ออยู่อาศัย แต่ ไปทำให้เกิดการตลาดเกิดขึ้นอยู่ในบ้านก็ไม่ได้ทำลายความสงบสุขทั้งกลางวันกลางคืน ในพื้นที่เพื่ออยู่อาศัยออกจากบ้านก็เจอตลาดซ้ายก็เจอตลาด จอดรถกีดขวางหน้าบ้านทุกวันต้องรอจนกว่าเขาซื้อของให้เสร็จถึงจะได้ออกจากบ้าน นะคะพื้นที่เนี่ยถนนซึ่งเป็นถนนหมู่บ้านเสรีวิลล่าแต่ไปออกไปเทยางมอตอยลาดถนนให้เป็นเส้นยาวเพื่อที่จะทำตลาดในพื้นที่เพื่ออยู่อาศัย
อันนี้ก็เป็นที่มาของเรื่องนะคะว่าตลาดกับหมู่บ้านเนี่ยคุณป้าบอกว่าบ้านของคุณป้าเนี่ยมีมาก่อนเคยฟ้องร้องเป็นคดีเอาคำพิพากษามาแปะหน้าบ้านให้ดูแล้วส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดคุณป้าเขาบอกว่ามันมีรถจอดขวางหน้าบ้านเขากดแตรเป็นเวลานานมากนานเกือบชั่วโมงพยายามลงไปเข็นรถกระบะที่จอดขวางแล้วแต่ก็เข็นไม่ได้เพราะว่าคนขับเนี่ยใส่เบรกมือเอาไว้ทีนี้พอเจ้าของรถกลับมาได้รับคำตอบว่าได้ยินเสียงแตรนานแล้วแต่ยังซื้อของไม่เสร็จป้าบอกว่าตอนนั้นเนี่ยโทรแจ้งตำรวจแล้วนะให้มาจัดการแต่ตำรวจก็ไม่มาจัดการมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อแล้วที่ป้าคิดว่าป้าทำลงไปเนี่ยมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่าคะคุณป้าบอกว่ามันเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมที่เราจะทำสิ่งนั้นเพื่อปกป้องสิทธิของเราเพราะเราไม่สามารถเข้าออกพื้นที่ได้ส่วนที่มีข่าวบอกว่าคุณพ่อของเจ้าของบ้านเนี่ยเคยเสียชีวิตนำส่งโรงพยาบาลไม่ทันเพราะว่ามีรถมาจอดขวางหน้าบ้านที่บ้านนี้เขาก็ยืนยันนะคะว่าไม่จริงเรื่องที่ข่าวว่าคุณพ่อเสียชีวิตเพราะส่งโรงพยาบาลไม่ทันอันนั้นเป็นกรณีของเพื่อนบ้านแต่เรื่องที่เกิดขึ้นกับบ้านเขาไม่ใช่ที่เกิดขึ้นกับพ่อแต่เป็นกรณีเกิดขึ้นกับแม่แม่เจ้าของบ้านมีโรคประจำตัวต้องไปโรงพยาบาลเป็นประจำแต่พอถูกรถมาจอดขวางมากเข้ามากเข้าสุดท้ายต้องย้ายแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลจนสุดท้ายแม่เสียชีวิตในที่สุดแล้วป้าก็บอกว่าการจอดรถขวางก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่การที่ทำให้การส่งแม่ไปโรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างลำบากแล้วก็หลังจากที่เกิดเรื่องราวขึ้นน่ะป้าบอกนะคะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เคยถูกใส่ร้ายมาแล้วว่าที่บ้านนี้เนี่ยมีคนทำธุรกิจผิดกฎหมายเคยถูกแอบอ้างบ้านเลขที่ไปรับสิ่งของหรือบางทีเนี่ยมีจดหมายมาจากธนาคาร
อืมค่ะ ค่ะ
แต่จ่าหน้ามาเนี่ยไม่ใช่เจ้าของบ้านแต่ที่อยู่บ้านเลขที่เนี่ยมันตรงกันแบบนี้เนี่ยก็มีเหมือนกันรวมถึงก็พูดถึงปัญหาอื่นเล็กๆน้อยๆด้วยอย่างเช่นเรื่องเสียง
อืม ค่ะ
เรื่องกลิ่นเรื่องการจอดรถส่งของรวมไปถึงการก่อสร้างเต็นท์ที่อยู่ข้างๆ
อืม
นะคะ
บ้าน
ผู้อำนวยการเขตประเวศสำนักงานเขต
บางทีเนี่ยมีมลภาวะจากการก่อสร้างเกิดขึ้น
ค่ะ
ประเวศ
น้ำเสียจากการขายของหรือแม้แต่ปัญหาควันทุกอย่างป้าบอกป้าเจอมาโดยตลอดป้าก็ตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงตั้งแต่ตอนเช้านะคะหลายคนก็ฟังก็บอกว่าคอมเมนต์กันใน
อืม
Facebook Live ก็เข้าใจคุณป้าเหมือนกันเจอปัญหาแบบนี้เป็นใครใครก็ต้องอึดอัดอันนี้ก็มองความเห็นกันเป็นสองฝั่งสองฝ่าย
ค่ะ อืม เออนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันว่าค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยจับตามองด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้อยู่ในเขตพื้นที่ของสำนักงานเขตประเวศค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการเขตประเวศนะคะ ท่านอยู่ในสายพร้อมพูดคุยกับเรานะคะ
ดีนะครับผมชื่อนายอานนท์ ศรีราชนะครับ อยู่ ซี เอ็ด อาร์ หนึ่งสอง นะ วันนี้เราจะมาทำการ เล่าและวิเคราะห์นะครับ เหตุการณ์ทางสังคมในตอนนี้นะ ก็ก่อนอื่นเลยก็คือจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่ได้ดูกันไปนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปในช่วงของ ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนาะเรื่องมันก็นานสักพักแล้วล่ะทีนี้ มี ผู้หญิงนะครับสองรายเนาะ เกิดบันดาลโทสะนะครับใช้ขวานเนี่ย กับพลั่วเนี่ย ทุบรถนะครับที่ขวางจอดรถหน้าบ้าน ภายในหมู่บ้านเสรีวิลล่านะครับซอยศรีนครินทร์ห้าสิบห้าเขตประเวศนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครเนาะ จึงทำให้เนี่ยกลายเป็นประเด็นร้อนไปทั้งประเทศเลย เพราะว่ามันสะเทือนเนี่ยถึงความล้มเหลวของการบริหารงานเนาะและบังคับใช้กฎหมาย ของเขตประเวศและกทมเนาะโดยอ่ะเราจะมาเล่าเหตุการณ์กันว่ามันเป็นมายังไงเนาะโดยคุณป้าเนี่ย ก่อนที่จะเกิดเหตุนะครับ โดยการทุบรถเนี่ยคือนางสาวเนี่ย รัตนฉัตรนะครับ แสงหยกตระการเนาะวัยห้าสิบเจ็ดปีแล้วก็มีอีกหนึ่งรายก็คือ นางสาวมณีรัตน์นะครับแสงพัฒโชคนะครับวัยหกสิบเอ็ดปีเนาะ โดยให้เหตุผลว่าในการที่เขาลงมือการทุบรถลงไปเนี่ย เพราะอีกฝ่ายเนี่ยครับจอดรถขวางทางออกเนาะแถมใส่เบรกมือไว้ด้วย เนาะแม้จะบีบแตรเรียกนานเกินกว่าสามสิบนาทีแล้วแต่เจ้าของเนี่ยก็ยังไม่มาถอยรถออกสักที ที่สำคัญนะครับก็ต้องเจอปัญหา ลักษณะนี้มานานมากแล้วโอ้โหแบบเจอประจำเลย แล้วก็หลังเกิดเหตุนะครับสองป้าที่ก่อนจะทุบรถเนี่ยถูกดำเนินคดีนะครับร่วมกับ การทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นเนาะโดยการทุบรถเนี่ย แม้ทั้งสองเนี่ยใช้โอกาสเนี่ยที่เป็นข่าวดังนะครับแฉว่าต้องสู้กับ ปัญหานะครับก่อสร้างการตลาดเนี่ยห้าแห่งรอบบ้านเลยเนี่ยโดยผิดกฎหมายเนาะ มาเป็นเวลาหลายปี เพราะการ ที่มาของตลาดเนี่ยครับก่อให้เกิดปัญหาทั้งความสะอาดเนาะมลพิษ ไปจนถึงการจอดรถกีดขวางบ้านของคนอื่นเขาโดยที่ก็ไปโดนบ้านของคุณป้าสองคนนี้นั่นเองนะครับ เอ่อซึ่งแม้ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับศาลเนี่ยปกครองได้มี คำสั่งคุ้มครองแล้วว่า เขตประเวศนะครับและและกรุงเทพมหานคร กับปล่อยปละละเลยนะครับไม่ดำเนินคดีตามกฎหมายเนาะ จนทำให้ต้องติดคำพิพากษา และคำสาปแช่ง ไว้ที่ประตูรั้วแถมยังถูกข่มขู่เนี่ยคุกคามและใส่ร้ายป้ายสี ค้าประเวณีหรือค้ายาเสพติดอีกด้วยนะครับ ทีนี้ กระทั่ง ปลายเดือนกุมภาพันธ์เนาะที่ผ่านมาศาลปกครองกลางเนี่ยครับได้มีคำพิพากษาว่า ตลาดทั้งห้าแห่ง รอบบ้านของคุณป้าเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายโดยให้กทม หรือภายในหกสิบวันพร้อมให้จ่ายเงินเยียวยา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง กุมภาพันธ์นะครับ สองร้อยห้าสิบหก เอาขออภัยครับ สองร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ รายละกว่า สามแสนหกหมื่น บาท นอกจากนี้นะครับ กรุงเทพมหานครเนี่ยยัง ไม่พิจารณาความผิดทั้งทางวินัยข้าราชการที่ปล่อยปละละเลยอีก จำนวน เจ็ด รายนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะมาลองวิเคราะห์กันว่า เอ่อ เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกี่ยวกับอะไร มันมีอาจจะเป็น หลายสาเหตุครับ หนึ่งเลยคือ ตลาดเนี่ยไม่ได้มีมาตรฐานว่า เรื่องความสะอาดหรือว่าเรื่องที่จอดรถ ลานจอดรถ นะครับ จึงทำให้ เวลาเราไปตลาดเนี่ยมันก็จะมีที่จอดรถถูกไหม ทีนี้พอเราไม่จอด ไม่จอดตามที่มีลานจอดรถ หรือว่าไปจอดตามขวางกีดขวางบ้านคนอื่น หรือว่าเส้นขาวแดงอะไรประมาณนี้ครับ ทำให้ เกิดความเดือดร้อนทาง ชาวบ้านหรือว่า โดยคนอื่นนะครับ ทำให้คนอื่นเดือดร้อน โดยที่ ไปโดนคุณป้าสองคนนี้เขาให้ทำให้เขาเหมือนแบบว่า ทุกแบบทนมาหลายมาหลายปีแล้วครับ จนทำให้แบบว่า เขาไม่ไหวก็เลยต้องแบบมาทำเรื่องอะไรแบบนี้โดยคิดไม่ไม่ถึงการว่ามันจะเกิดแบบนี้นะครับ ทีนี้ จากการที่เราได้ อ่านข่าวหรือว่าไปดูคลิปวิดีโอที่ตอนแรกนะครับ การทุบรถเนี่ยมันก็เป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลนะเนาะ เราก็
ครับผมชื่อนายชนินทร์ นิสง่า อยู่ ซีเอ็ด อาร์ สิบสอง นะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์เรื่องของคุณป้าทุบรถ ที่เป็นข่าวดังในปี สองพันสิบแปด นะครับ ต่อจากคลิป เมื่อกี้นี้เลยนะครับ ก็คือผมก็จะมาวิเคราะห์ว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไร ที่ คุณป้าเนี่ยไปทุบรถของ ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงรายนี้นะครับ ที่มาจอดรถขวางหน้าบ้านของคุณป้า ก็มันไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็คือผู้หญิงรายเนี่ยเขามาจอดรถขวางหน้าบ้านคุณป้าเนี่ยเพื่อที่จะไปซื้อของภายในตลาดที่อยู่ใกล้บ้านคุณป้า ก็คุณป้าจะออกมาก็ออกไม่ได้ จึงเกิดอาการหัวร้อน เรียกได้ว่าหัวร้อนเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถึงขนาดหยิบขวานขึ้นมาเนี่ยจาม เข้าไปที่รถของผู้หญิงรายเนี่ยจนเกิดความเสียหาย ซึ่ง ขอขออธิบายผมขออธิบายลักษณะบ้านคุณป้านะครับ บ้านคุณป้าเนี่ย ก็เขาจะล้อมรอบไปด้วยตลาด รถนี่วิ่งไปมาเยอะแยะวุ่นวายโอ้โหน่ารำคาญเป็นอย่างมาก ก็รู้ๆกันอยู่ ทีนี้ มันก็เกิดเป็นคดีความขึ้นมาเลยครับ ระหว่างคุณป้ากับผู้หญิงรายนี้ มันก็น่าสงสารคุณป้าเขานะครับ ต้องมาเจออะไรอะไรแบบนี้ ก็ ศาลก็ตัดสินให้คุณป้าเนี่ย ไม่มีความผิดนะครับแต่ว่าผู้หญิง ที่มาจอด รถหน้าบ้านขวางคุณป้าเนี่ยมีความผิด ซึ่งตามกฎหมายมันก็ผิดอยู่แล้วนะไปจอดรถขวางหน้าบ้านของผู้อื่นนะจนจนได้รับความเดือดร้อนนะครับก็ศาลตัดสินให้ผู้หญิงคนนี้จำคุกสิบห้าวัน แต่ ผู้หญิงเขาต้องการศาลเนี่ยต้องการให้โอกาสผู้หญิงคนนี้ทำความดีทำคุณไถ่โทษก็ละเว้นโทษจำคุกไปปรับ ห้าพัน บาทแทน ก็ท้ายที่สุดเนี่ยผมก็อยากจะฝากข้อคิดเอาไว้เลยนะครับว่า จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องมีสติคิดให้รอบคอบ อย่าใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา ปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นครับ ต้องมีสติให้ดีๆ ผมก็อยากฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ